ไม่ดี
เออก็ได้ก็ได้
ห้า เอส
ห้า เอส แต่ไม่ สาธุขอให้ได้เถอะ อีกสามเดือนนะค่อยได้ ไอหกมามาพอดี
ไม่แต่อันนี้ก็สวยที่สุดสติ๊กเกอร์เรา
อ๋อ เหรอ
พอเลยพอเลย สองคนเลย
เหรอ
สี่ร้อยห้าสิบเอง
อะไรอ่ะ
ติดสติ๊กเกอร์เรา
สติ๊กเกอร์อะไร
เดี๋ยวเราไปติดก็ได้
เนียน
จริงเหรอ
เนียนมากเลย
โอ๊ยใส่แล้วนี่ไง สแกนนิ้วมือได้ด้วย
โอ้
ฉลาดกว่านี้อีกเยอะ
พี่โกงว่ะ
จริง
เลยซื้อติดเลย
ฮะ
มันมีสแกนนิ้วมือ
มาของจริงเหรอเรา ออกแล้ว
เอา ก็เมื่อกี้บอกสติ๊กเกอร์ก็นึกว่าสติ๊กเกอร์
เฮ้ยไปเอาจากไหนอ่ะ
เอาซื้อสิช็อปซื้อสิ
เขาขายแล้ว
ขายแล้ว
ขายแล้วเหรอ
รู้จักแล้ว เอ เอส ได้แล้ว
เสียตังค์เหรอ
กินเดี๋ยวได้
เหรอ
เออกินเยอะๆเดี๋ยวได้
ไอ้น้ำไม่น่าละไอ้น้ำมันไม่กินเลยเอาแต่ปาก
และโออิชิใช่ไหมป้า
อิชิตัน โออิชิคนละเจ้า
ไว้ขวดพี่ซื้อมาให้ เฮ้ยได้อยู่แล้วล่ะ
ส่งไปร้าน
เผื่อโชคดีไง
ไม่เอาที่คาดผมพี่เนสใส่
หนักไปหนักไป
นี่นี่นี่ให้พี่เนสใส่
เครื่องห้าร้อยยังไม่แจก
เนสเนสใส่นี่
ของหมอตั้ม
เฮ้ยน่ากลัว
อะไรอ่ะ
ใส่ใส่
ของหมอตั้ม
เฮ้ยจริงเออ
พี่ไบร์ทไปจับตรงดาบ
ไอ้ใบจับดาบเออ เอาบัง
หันทางนี้
นี่ดิ
อย่างนี้มัน
ก็อย่าบังก็อย่าบัง
ไม่ไม่เล็งก่อน
โอ้โห
เฮ้ยไม่ตรงวะ
ต้องขยับฝั่งนี้
นี่มันอยู่หลังหูไง
ไม่ไม่มันเลื่อนขึ้นได้มันเลื่อนขึ้นได้
หน้าหูก็ไม่สวยสิขยับตรงมีดอ่ะ
ใส่กิ๊บมาเลย
เลื่อน
อะไรวะ
หมอตั้มอุตส่าห์ไปหามา
เอาไปเหรอ
หามุมเอาเอง
โอ้โหดูว่า
ใส่กล้องใหญ่
เฮ้ยจะเล่นจะออกหัว
มันมาลงถึงแล้วไป
อ่ะ
ผมพังเนี่ย
อันนี้หัว
ก็ไม่ได้ดีกว่าเก่าเลย
ไม่ต้องใส่ไปข้างหลังนิดหน่อย ต้องใส่ไปข้างหลัง
ไม่ต้องทำอย่างนี้มันไม่
โอ้ย
เราเอาขึ้นไงถึงจะเห็นแบบความที่แบบเจ็บจริงๆไง ใครเล่นเกม เสียงดังมาก
มีอยู่คนเดียว
เมงผมเมงอ่ะ ผมเมงอ่ะทำให้มันเหมือนว่าใส่คาดผมไง อ่ะแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอกให้ล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เลื่อนได้
มานี่
เลื่อนได้เออ
ไม่เมงต้องใส่อย่างเงี้ยหรออย่างเงี้ย เออใช่อย่างเงี้ยล่ะ
ไม่ไม่ต้องเออ
ใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ได้ปะ
ได้แล้ว
เดี๋ยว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 
มันใช่มันใช่มาก
เออ
ผีหลับ
เออ หล่นไปอีกรอบโอ้เจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บจริง อันนี้เจ็บจริงละ
ตรงไหมตรงไหม
ตรง
ถ่ายถ่ายให้รูปหนึ่งถ่ายรูปหนึ่ง
ไม่ต้องคนถ่าย
จังลงเฮ้ย
เท่าไหร่กัน
เอาละแย่งซีนกันละ
หนึ่งอันเดียว
แย่งกันอีกแล้ว
ก็ดีแล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์เขาหรอ
ไม่รู้ นะ
นี่ไง
ลงไอจีลงไอจี
หน้าด้วยหน้าด้วย มันไม่โหดอ่ะ มันไม่ได้แต่งหน้าไงกี่ทุ่มมันเดี๋ยวกลับไปแต่งหน้า
เอาผมลงมาข้างหน้า
กลับไปแต่ง
เออเสียดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่าง
ไอ้โรคจิตตัวเนี่ย
ดูตัวอย่างเลยนะ
เออไม่เอาอ่ะแต่แบบ
ยังสวยอยู่เลยอ่ะ
มันยังสวยอยู่เลยทำไงดีอ่ะ
อุ้ยไม่เอา โอ้พี่ตี เฮ้ย ไม่ตายอย่างเงี้ย
เราไม่ต้องทำอย่างนั้นด้วย
เออ
โผล่ตามมาข้างนึงอันนี้
ผมไปไม่ยาวอ่ะ
ตาด้วย พาไปจากใต้โต๊ะไหม นี่คานออกมาจากบ่อใช่ไหม
ที่คาดผมอ่ะ คืออะไรนะ อ่ะอ่ะ ได้ยัง อ่ะให้เล่นนะ อ่ะให้เล่นหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวกลับไปแต่งหน้าเนี่ย
โอ้ยแต่งทำไม
แต่งถ่ายรูปนะ
ฮะ
แต่งถ่ายรูปเฉย
ตรงปะ
วันนี้หน้าซีดมากเลยนะเหมือนผีเลย
ตรงปะตรงปะ
ไม่เป็นไร ชอบธรรมชาติลงโทษ
ไม่เห็นตรงเลย
ได้แล้วเม้ง ต้องคุยอ่ะโชว์ฟันสวยๆกันนะแม่กดค้างเลย
อ้าว มันติดพวกเรา
น่าจะพังแล้วเนี่ย
ไม่ติดคนข้างหลังเยอะเลย
ไว้ติดเยอะเลยอ่ะ ถ่ายไปเหรอถ่ายนี้ ถ่ายนี้สิ เรียงว่าอยู่ทำไมเป็นกล้องหน้า ให้ปกเสื้อคอมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ ไม่เก็บทรง
หายไหนหายไหน
พี่แจนถ่าย
ไหนอ่ะ
ไม่เนียนว่ะ
ทำไม
ไม่ไม่